สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่สายเป็นชุดอมริมระบายสาเหตุแมนยูแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน รูเบน อมริมนะครับกุนซือแมนยูออกมาเปิดใจหลังแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้านในศึกพรีเมียร์อังกฤษนัดล่าสุด อมริมนะครับกล่าวว่าระหว่างเกมผมรู้สึกว่าทีมทำบางอย่างได้ดีแต่เราเสีย2ประตูที่จริงๆแล้วเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ซึ่งมันน่าผิดหวังมากๆเราได้บางอย่างจากฟอร์มการเล่นแต่ก็ไม่ได้ทำผลงานการแข่งขันที่ดีผลการแข่งขันมันก็ออกมาแย่มากๆตอนนี้มันเป็นฤดูกาลที่ลำบากนักเตะพยายามทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะปรับปรุงเราต้องก้าวไปข้างหน้าเราครองบอลได้มากกว่าเชื่อมเกมได้มากกว่าเราสร้างโอกาสได้มากกว่าแต่เราทำประตูไม่ได้และนั่นคือความแตกต่างในวันนี้เมื่อถูกถามว่ามีแรงกดดันเพิ่มขึ้นหรือไม่จากการที่เล่นในบ้านอมริมตอบว่าผมไม่รู้สึกแบบนั้นแต่มันยากในการเล่นที่นี่เพราะเราต้องทำให้แฟนบอลพึงพอใจ ฤดูกาลนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละผมพูดมาตั้งแต่วันแรกแล้ว พูดถึงอาการบาดเจ็บลิซาโนบานาเนียสเราต้องรอดูกันต่อไปในวันถัดไปแต่ผมคิดว่ามันน่าจะรุนแรงเลยทีเดียวเขาไม่เพียงที่จะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ยังเป็นคนสำคัญในห้องแต่งตัวอีกด้วย ก็ออกมาเชงยับนะครับสาเหตุที่แท้จริงนะครับกองหน้าไม่คมนั่นแหละนะฮะบอกตรงๆเลยนะครับ คือเมื่อคืนนี้เนี่ยเอาเขามีเมนูไปเล่นหน้าเป้าเลยนะฮะแล้วไป drop เชลซีกับฮอยลุนนะครับแสดงว่า2คนนี้กากจริงๆนะฮะถึงไม่เอาลงเล่นนะครับกูเลยย่อม ด่วนจบข่าวแมนยูถอนยืมตัวมาติเตลเสริมหอกล้มแผนเรียบร้อยสื่อเมืองน้ำหอมเปิดเผยนะครับแมนยูได้ล้มแผนติดต่อขอยืมตัวมาติเตล กองหน้าทีมไบเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วแม้จะยังเหลือเวลาให้เจรจากันอีกใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า แมนยูนะครับมีแผนเสริมหัวหอกหลังตกลงปล่อยมาคัสแรชฟอร์ดย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวโดยมีออปชั่นซื้อขาดและจนถึงขณะนี้สตาร์ทีมผีแดงอยู่ในระหว่างกันเดินทางไปตรวจร่างกายกับทีมสิงห์ผงา หลังโลแรชฟอร์ดนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโรเบน อมริมออกไปปีศาจแดงถูกระบุว่าจ่อได้เตลมาร่วมทีมเนื่องจากนักเตะสนใจย้ายมาวัดรุ่นลายที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามนะครับสกายสปอร์ตเยอรมนีไปถึงสถานการณ์ล่าสุดว่าเสือใต้ปฏิเสธการติดต่อขอยืมตัวนักเตะจากไบเยิร์นมิวนิกด้วยไม่พอใจข้อเสนอแถมพวกเขากระหายขายนักเตะอย่างถาวรมากกว่าหรือไม่ก็ต้องมีออปชั่นซื้อขาดหลังหมดสัญญายืมตัวด้วย ทางด้าน IMC Sport นะครับสื่อชื่อดังของเมืองน้ำหอมระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกเรียกร้องมากจนเกินไปจนทำให้แมนยูตัดสินใจล้มดีลดังกล่าวนี้ลงแล้วแม้ว่าตลาดนักเตะของพรีเมียร์ลีกจะปิดตัวลงในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นอกจากผีแดงแล้วนะครับดาวยิงเฟรชแมนในวัย 19 ปีถูกลือกับอาร์เซนอลอีกสโมสรของพรีเมียร์ลีกเช่นกันหลังคาดการณ์ว่าทีมปืนใหญ่มีแผนคว้ากองหน้ามาเพิ่มเพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะฮะ ไร้ซึ่งความเคารพเฟอร์ดินานด์เดือดจั่วแก้งไปแสดงหลังพ่ายแพ้พาเลซคาบ้าน ตอนนั้นไปแสดงนะครับฉะแหลกนักเตะไร้แรงจูงใจโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ขังอีกต่อไป ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของแมนยูออกโรงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักเตะปีศาจแดงอย่างเผ็ดร้อนหลังจากพ่ายแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซไป 2-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่ 5 จาก 6 เกมทำให้แมนยูรั้งอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเฟอร์ดินานด์แสดงความกังวลว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังสูญเสียความน่าเกรงขามตอนนี้ทีมต่างๆเดินทางมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยซึ่งไร้ความเคารพไร้ความกลัวเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่านเรดิโอเฟอร์ดินานด์เพอร์เซนต์ ผมไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรกับผลการแข่งขันนี้เลยมันเหมือนกับว่าเราคาดการณ์ถึงความพ่ายแพ้เอาไว้แล้วอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษยังวิจารณ์ถึงแทคติกของอโมริมผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่ส่งคอบบี้เมนูลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยไป drop ทั้งลามุดไฮรุนและโจโจจักซี่ไว้ที่ม้านั่งสำรองแล้วส่งคอบบี้เมนูเล่นสูงแล้วบูโน่ก็ต้องถอยลงมาต่ำทำให้เราขาดความอันตรายในเกมรุกวันนี้เราไม่ได้สร้างความกดดันให้กับคู่แข่งเลย เฟอร์ดินานด์ยังคงตั้งคำถามถึงแผนการเสริมทัพของสโมสรด้วย ที่มีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจมาติเตลกองหน้าดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิก เรามีกองหน้าอยู่แล้ว2คนนะจะซื้อเพิ่มทำไมอีกผู้จัดการทีมอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาแต่ตอนนี้เราต้องการกองหน้าที่พร้อมลงสนามแล้วสร้างผลงานได้ในทันทีเลยชัยชนะของคริสตัลพาเลซเกิดจากการทำ2ประตูในครึ่งหลังของซองฟิลิปมาเตต้าส่งผลให้ปราสาทเรือนแก้วเก็บชัยชนะเหนือแมนยู4นัดติดต่อกันในลีกแล้วโดยไม่เสียประตูเลยสถานการณ์ของแมนยูนะครับในขณะนี้กำลังน่าเป็นห่วงพวกเขาจำเป็นต้องเรียกฟอร์มเกมกลับขึ้นมาให้โดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นอาจจะต้องเผชิญกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังอีกครั้งนะครับ ด่วนมาเลเซียจอซบเบนฟิก้าแบบเย็นตัวหวังคืนฟอร์มเก่งปีศาจแดงนะครับปล่อยแบ็กซ้ายในวัย 25 ปีพักรบพรีเมียร์ลีกลุยลีกโปรตุเกส ฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าไทเลมาเลเซียแบ็กซ้ายแมนยูใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีมเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสด้วยสัญญายืมตัว มาเลเซียในวัย 25 ปีนะครับย้ายจากเฟเยนูร์ดมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2022 ในฐานะนักเตะใหม่คนแรกของเอริก เทนฮากแม้ช่วงแรกจะโชว์ฟอร์มดีและถูกคาดหมายว่าจะเป็นคู่แข่งแย่งตำแหน่งตัวจริงกับลุค ชอว์แต่ดันโชคร้ายที่มาเลเซียได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าเมื่อปลายฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ทำให้ต้องพักยาวและยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้การย้ายไปร่วมทีมเบนฟิก้าครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่มาเลเซียจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียกความฟิตและความมั่นใจโดยเขาจะได้ร่วมงานกับบรูโน่ ลาเก้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเบนฟิก้า หากมาเลเซียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็มีโอกาสที่เขาจะได้กลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแมนยูอีกครั้งหรืออาจจะได้ย้ายทีมแบบถาวรไปยังสโมสรอื่นๆการเปิดตัวมาเลเซียเกิดขึ้นหลังจากที่แมนยูเพิ่งคว้าตัวเพทริกดอกูปีกดาวรุ่งจากเลเช่ด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโรซึ่งโรเบน อมริมผู้จัดการทีมหวังว่าดอกูจะเข้ามาเติมเต็มเกมรุกทางฝั่งซ้ายและทำงานได้ดีกว่ามาเลเซียที่มีการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ ด่วนโคตรกากปัญหาหนักอกฮอยลุนเซิร์กซีฟอร์มฝืดแมนยูต้องหาหัวหอกใหม่ด่วน2ดาวยิงนะครับของแมนยูฮอยลุนและเซิร์กซียิงรวมกันแค่5ลูก ใครคือคำตอบในแดนหน้าปีศาจแดง แมนยูกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ในแดนหน้าเลยนะครับเมื่อลามอนฮอยลุนกับโจโจเซิร์กซี2กองหน้าตัวความหวังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยทั้งคู่ยิงรวมกันในพรีเมียร์ลีก5ลูกเท่านั้นนะครับฮอยลุนนะครับย้ายมาร่วมทีมได้ค่าตัวมหาศาลกับโชว์ฟอร์มการเล่นไม่ออกยิงไปแค่4ประตูจาก15เกมขณะที่เซิร์กซีถูกดึงตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้โดยยิงแค่ลูกเดียวจากการลงสนาม12เกม ผลงานที่น่าผิดหวังของกองหน้าทั้งสองคนส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นของทีมปีศาจแดงทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการดิ้นรนอยู่กลางตลาดคำถามที่เกิดขึ้นณตอนนี้คือแมนยูควรที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ หรือไม่ ตอบได้เลยนะครับรีบเสริมเลยนะครับกองหน้านี่ต้องซื้อเลยฮะแฟนบอลปีศาจแดงต่างพากระตุกเถียงกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์โดยมีชื่อของกองหน้าระดับโลกหลายคนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนและดูซานวลาโฮวิชอย่างไรก็ตามนะครับการเซ็นสัญญากับกองหน้าชื่อดังเหล่านี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งเรื่องของค่าตัวที่สูงลิ่วและการแข่งขันกับทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นปีศาจแดงจะตัดสินใจอย่างไร ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเพราะตลาดการซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดลงแล้วนะฮะ ก็ขี่หายโพดยิ่งกัน ร่วมกันได้หาหน่วยพะนะโอ้จังเอียง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3 กุมภาพันธ์นะครับ